พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่เขาบอกว่าโอ้โหระทึกจริงๆเมื่อกระบะควันดำซิ่งแหกด่านแล้วทั้งตำรวจทั้งพลเมืองดีช่วยกันสกัดจับกลางถนนเลยนะครับแถวเทพารักษ์ห้าสิบสาม
รถไฟแบบนี้ รถตำรวจบ่เฒ่า
ตำรวจ
โอ้คนได้มาเด้อ
ยัดตุ้ม เออนะ
พลเมืองดีคือหยัง โอ้คนได้มาเด้อ
ตำรวจนะเนาะสืบแล้วเนาะเอา
พลเมืองดีได้ขึ้น
ตำรวจ ตีเลย
พลเมืองดีเห็นบ่ ซอย ข่อยสิไปขายของไว้ยังดอกเลยบ่ได้ซอยไม่เจ้า
โอ้โหแล้วนี่ตำรวจล้อมกันหมดเลยแล้วเหมือนกับกระบะคันนี้ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะฮะแล้วคลิปต่อจากนี้คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีได้มาเพราะมีเสียงปืนตำรวจต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงยางนะฮะเพื่อสยบกระบะคลั่งคันนี้
ตำรวจ หืม ยิงกันปัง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 เลยวะ
คือลากคนขับกระบะลงมาตอนนั้นยังไม่รู้นะฮะว่าชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนแต่พอลากลงมาปั๊บชุดหนึ่งล็อกตัวอีกชุดหนึ่งเข้าค้นในรถลองดูตอนจังหวะที่ค้นในรถนะฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าสิ่งที่เจอในรถเนี่ย คือยาเคสี่ร้อยกรัมซุกซ่อนอยู่
อื้อฮือ
แล้วคนขับอาการเนี่ยเมาแอเลยไม่ใช่เมาเหล้านะฮะคุณผู้ชมน่าจะเมาไอ้สี่ร้อยกรัมที่ตำรวจยึดเจอเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เป็นถุงฮะ ทราบชื่อชื่อนายชัยชนะขอสงวนนามสกุลนะครับอายุสี่สิบเอ็ด เราได้พูดคุยกับพันตำรวจโทสัญชัยคีรีรัตน์เป็นรองผู้กำกับปราบปรามสน.สายไหมคือเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากว่าสายตรวจเนี่ยเขาออกตรวจพื้นที่กันตามปกติจนกระทั่งเจอรถกระบะคันนี้เป็นรถแต่งติดฟิล์มดำทึบมาเลย ตำรวจเลยขอเรียกตรวจหน่อยแกขับหนีเลยจากสายไหมโผล่พรวดมาจนถึงขนาดที่ เทพารักษ์ห้าสิบสามแล้วก็มีพลเมืองดีเอารถขวาง พอพลเมืองดีเอารถขวางนายชัยชนะขับรถชนรถพลเมืองดีเลยแล้วก็มีกระบะพลเมืองดีคันมาจอดปิดแล้วตำรวจก็เข้าไปชาร์จจับกุมตามคลิปที่เห็นนะฮะ
หาไม่ให้ตรวจค้นแล้วก็ขับ หลบหนี ครับหลบหนีมุ่งหน้าออกเส้นสายไหมแล้วก็เข้าถนนเพิ่มสิน แล้วก็ต่อเนื่องไปที่ถนนเทพรักษ์ครับตามที่ที่เป็นออกเป็นข่าวไปครับ
เห็นบอกว่าระหว่างหลบหนีคือเขาก็ชนรถของคนอื่น
ก็มีเฉี่ยวชนเล็กน้อยแต่ตอนนี้ขณะนี้เป็นพื้นที่เกิดเหตุของสน.บางเขนก็มีผู้ที่ไปแจ้งแจ้งความลงประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วมีสองคันครับตอนนี้ตอนนี้มีสองคันที่รับความเสียหาย
เห็นว่าตอนจับมันเหมือนมีพลเมืองดีคนนี้เข้ามาช่วย
ใช่ครับเป็นเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยสกัดจับ เอารถขวางผู้ต้องหาครับผม
แต่รถเขาก็คือได้รับความเสียหาย
ก็เสียหายครับอันนี้ก็ลงแจ้งความลงประจำวันไว้ที่สน.บางเขนพื้นที่สน.บางเขนคุมตัวได้ครับตรวจค้นภายในรถก็พบเคตามีน สี่ร้อยกรัมครับประมาณสี่ร้อยกรัมครับเบื้องต้นครับผม
ที่เห็นว่ามีการยิงสกัดยิงยาง
อ่ายังไม่ไม่ได้มีการยิงครับก็มี
โอ้โฮ
อืมโอ้โหแล้วเจอถุงเขาบอกไอ้สี่ร้อยกรัมในเคตามีนเนี่ยนะยาเคเนี่ยสี่ถุงใหญ่ๆเลย
ค่ะ อื้อฮือ แต่รถพลเมืองดีตอนนี้อะเป็นห่วงรถเขาอะ
นี่อ๋อ ครับดูดูอาการเขาสิเอออ่ะมีมีเสียงบรรยากาศตรงนี้ไหมฮะ
เออ ดูดิ ขอดูหน่อย
นี่ทำไมตอนนั้นถึงขับหนีตำรวจอะ รู้ตัวไหม รู้ตัวไหม ฮะ เราเราเสพยามาเหรอพี่ ฮะ
ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนะตอนเนี้ย
ตอนนี้อาการเป็นยังไงพี่เป็นอะไรบ้าง ปวดหัวไหมหรือยังไง
ไม่สบายพี่ตอนนี้เป็นยังไงพี่
ฮะ เรากำลังขับรถไปไหนอะตอนนั้นอะ ฮะ
คือ
อาการมันเป็นยังไงคะคุณพี่
แปลกใจไหมว่าทำไมแกถึงขับรถชนดะขนาดนั้น
ไม่แปลก ดูไม่มีสติเมาขนาดนี้
<chuckles>
ทั้งหลายทั้งปวงตอนนี้เป็นห่วงที่สุดคือรถของคุณพี่พลเมืองดีเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขของประกันบางอย่างนะ
อืม ครับ
ที่ถ้าเกิดเหตุจลาจลหรือเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะไม่ครอบคลุม แต่ถ้าเป็นบริษัทประกันภัยที่คุณพี่เขาใช้บริการอยู่ เป็นเราเราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเลยว่า
เออถ้าเราเป็นประกันนะ เราอยากจะช่วยเขาเลยนะ
นะ เออเราจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นเพราะถือว่าคุณเป็นพลเมืองดีอ่ะใช้โอกาสนี้นะคะ
เออ อืมใช่